ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์กำลังคุยกับท่านถึง ชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนซึ่งบานสะพรั่งเมื่อวันศุกร์ที่สิบและวันเสาร์ที่สิบเอ็ด สิบสองและสิบสาม สิบสี่อะไรนี้ก็น่าจะยังคงมีให้ท่านได้ชื่นชมกันแต่ว่าจะไปโรยหมดเมื่อไหร่นั้นก็สุดแท้แต่แต่ว่ามันออกไม่ไม่ไม่พร้อมกันหมดทุกต้นหรอกนะครับ ทีนี้คนทั่วไปที่มาเที่ยวชมเนี่ยก็จะมาถนน กลางมหาวิทยาลัยซึ่ง แบ่งมหาวิทยาลัยออกเป็นสองซีก ถ้าเข้าทางถนนที่จะไปทางพระแท่นเนี่ย ก็ ซีกขวาเราจะเห็นตึกโรงเรียนสาธิต นะครับแล้วก็ โซนขวามือนั้นจะเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการสอนนะจะเป็นตึกเป็นอาคารอะไรต่างๆแต่ถ้าโซนซ้ายมือ หลายคนมาก็จะเห็นเป็นหญ้าเยอะแยะไปหมด อันนั้นเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ และเป็นแปลงวิจัยแปลงปลูกพืชนะซึ่งก็จะอยู่ตรงนั้นไปจนกระทั่งถึงหลังมหาวิทยาลัยถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นกลาง แต่ถ้าเผื่อใครมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแล้วเข้าทางด้านหน้ามหาวิทยาลัย คือหน้ามหาวิทยาลัยนะหันไปทางถนน มาลัยแมน นะวิ่งตรงเข้ามาซีกขวามือเนี่ย จะเป็นโซนโซน ที่พักของนิสิต ซีกซ้ายมือจะเป็นโซนที่พักของ คณาจารย์ นะส่วนจุดกลางก็จะเป็นตึกเรียนแล้วก็ที่ทำการต่างๆนะครับอันนี้เขาก็วางผังไว้แบบนั้นซึ่ง ผมพูดเสมอว่าใครที่มาเที่ยวชมชมพูพันทิพย์ที่เกษตรกำแพงแสนเนี่ยควรจะขับรถ เที่ยวชมบริเวณมหาวิทยาลัยเพื่ออะไร เพื่อว่าแล้วท่านมาถ่ายภาพผังมหาวิทยาลัย เอาไปประยุกต์ไปจำลองให้เป็นแผนผัง ในสวนได้เพราะว่าเขามีบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่มีคูน้ำ มีระบบการส่งน้ำระบบป้องกันน้ำท่วมอย่างดี นะครับทีนี้เราคุยกันถึงชมพูพันทิพย์ หลายคนก็ไปเข้าใจว่ามีเฉพาะถนนเส้นนั้น ความจริงมีอีกครับที่สระวงกลม ซึ่งตอนหลังเราเอาพระพิรุณทรงนาคมาประดิษฐานไว้กลางสระ เราเรียกว่าสระพระพิรุณทรงนาค ไอ้ตรงรอบๆสระนั้นน่ะที่ใครมาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ที่ งานเกษตรกำแพงแสน ก็จะเห็นว่า ตรงมุมแต่ละด้าน จะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ แล้วก็จะมีต้นคูน จะมีต้นชมพูพันทิพย์ขึ้นอยู่ ก็ออกดอกสวยสะพรั่งแต่การปลูก ในวงกลมนั้นเป็นการปลูกในลักษณะที่ปลูกเป็นกลุ่ม นะปลูกเป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นถ้าคนดูแลเข้าใจนะ ปล่อยไว้เลยพอหมดฝนปุ๊บหยุดเลย ทั้งชมพูพันทิพย์ทั้งราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูน นะ ก็จะออกดอกสวยสะพรั่งพรึบพรับ นะอันนั้นก็มีอีกบริเวณหนึ่ง แต่ว่าเมื่อท่านมาเนี่ย ไม่ต้องดูเฉพาะอันนี้ ไปดูที่หน้าตึก ไบโอเทค ฝั่งตรงข้ามถนนกันนะ หรือจะเป็นข้างสำนักหอสมุด มันจะมีต้นไม้อยู่ประมาณสักห้าหกต้น ตอนนี้ก็ออกดอกสวยมาก นะฮะยังยังดอกยังไม่โรย ก็คือต้น กัลปพฤกษ์ ถ้าเป็นราชพฤกษ์คือต้นคูณออกดอกห้อยย้อยสวยลงมา ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกัลปพฤกษ์ก็จะออกดอกสีขาวอมชมพู นะครับ ไปตามกิ่งของต้น ซึ่งต้นไม้พวกนี้โดยธรรมชาติเวลาจะออกดอกจะทิ้งใบหมด นะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็ฟ้องอยู่เรื่อยว่าเป็นเหตุที่ทางหลวงบางเส้นปลูกราชพฤกษ์ไว้ แล้วคุณให้ผู้รับเหมาหรือว่านักพนักงานคุณผมก็ไม่ทราบ มาตัด ตอนที่มันกำลังจะออกดอกซึ่งในฐานะที่ต้นไม้พวกนี้เป็นลุกขมรดกของแผ่นดินนะ <laughs> ผมตั้งเองนะครับ วันคุณมาตัดเอาช่วงมันกำลังจะออกดอกมันเรื่องอะไร คุณต้องไปตัดโน่นต้นพฤษภานู่น นะต้นไม้กำลังจะออกดอกมาตัดซะแล้วแล้วปลูกไว้ทำไมก็ปลูกไว้เพื่อจะดูดอก ไม่ใช่ปลูกไว้กวนสายไฟฟ้าซะเมื่อไหร่ นะครับนี่ก็คือต้นไม้ในมหาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งมีอยู่อีกเยอะแล้ววันหลังผมจะเล่าให้เขาฟังว่าเขาวางแผนวางผังไว้ยังไง เดี๋ยวนี้อาจารย์รุ่นหลังๆหรือน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจ บางทีเขานึกอยากจะเอาอะไรไปจ่อมเขาก็ไปจ่อมไปปลูกซึ่งผมก็คอยทักท้วงอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะฮะเช่นบางบริเวณเนี่ยเขาปล่อยไว้ให้เป็นสนามหญ้า เขาไม่ให้เอาต้นอะไรไปปลูก บางช่วงเด็กก็จะเอาเฟื่องฟ้าไปปลูกเป็นยอมๆสุดท้ายเขาก็เห็นว่ามันเกะกะเองเขาก็เอาออกไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นที่ สวนบางบริเวณเราก็ต้องจัดให้เป็นที่โล่ง ที่เรียบที่เราเรียกว่าปล่อยไว้เป็นลานบ้านนั่นนะครับ พี่น้องครับทีนี้ชมพูพันทิพย์เดิมเนี่ยปลูกอยู่แค่ ตรง หลังคณะเกษตร นะแล้วก็มาถึงตรง บริเวณแปลงปลูกพืชทดลองของคณะ เกษตร มันขาดช่วงระหว่างตรงนั้น ไปถึงศูนย์อ้อยไปถึงถนนจันทรุเบกษา ตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยมาปลูกเพิ่ม นะ ปลูกต้นชมพูพันทิพย์เพิ่มทั้งสองด้าน แต่ด้านที่วิ่งเข้ามาจากถนนจันทรุเบกษาที่เป็นดงอ้อยเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าช่วงหนึ่ง ตอนนั้นเป็นฤดูฝน มันก็มีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดต้น นะครับที่มัน ทิ้งใบหมดเลย กิ่งแห้ง แห้งหมดทั้งต้น เอ๊ะตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันจะออกดอกหรือยังไง ปรากฏว่าผมเลยจอดรถ ลงไปดู นะฮะ ปรากฏว่าพอ จอดรถลงไปดูสำรวจที่ลำต้น ต้นมันเป็นรูครับ ต้นเป็นรูโคนต้นเห็นเป็นขุย ปรากฏว่ามันโดนด้วงหนวดยาว เจาะลำต้น จนตาย มีประมาณ หกเจ็ด ต้น นะแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมก็เผอิญไปเจอ ลูกน้องเก่า ที่เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นระดับผู้อำนวยการแล้ว นะครับ ก็เลยบอกเขาเขาพอดีเขามีหน้าที่ตรงนี้บอกว่าให้ไปรีบโค่น ไอ้ต้นพวกนั้นออกเสีย ปัจจุบันเนี่ยท่านไปเห็นจะเห็นว่ามีแหว่งอยู่ประมาณ ห้าหก ต้น และยังมีกิ่งแห้ง เหลืออยู่ตรงศูนย์อ้อย อีกประมาณ สองสาม ต้นที่เขายังไม่ได้โค่น อันนั้นอันตรายเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ด้วงหนวดยาวจะแพร่ระบาด นะครับแล้วเจาะ ลำต้นถึงตาย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็แหว่งอยู่ประมาณห้าต้น หลังจากต้นสูงขึ้นไปตั้ง สามสี่ เมตรแล้ว นะฮะเดี๋ยวก็คงต้องมาปลูก เพิ่มเติมเสริมใหม่ถามว่าทำไมแถวนั้นคนไม่ค่อยได้ผ่าน พอคนไม่ได้ผ่านแมลงมันก็ชอบ นะครับแต่ว่าคนที่ผ่านตรงนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าในดงอ้อยในอะไรจะมีสุนัข นะที่ คนเอามาปล่อยเอาไว้ นะก็มีคนใจบุญเอาอาหารไปเลี้ยงสุนัขตรงนั้นบ่อยๆ ทีนี้ผมคุยถึงด้วงหนวดยาวพี่น้องที่ปลูกมะม่วง ก็ต้องระวัง นะถ้าเห็นลำต้นมีร่องรอยรูมีขุยรีบเลยครับ นะเอาสารป้องกันกำจัดแมลงอัดเข้าไปโดยเฉพาะสารดูดซึม นะฮะ อัดเข้าไป เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอา หาอะไรปิดปากรูไว้ นะโดยเฉพาะดินเหนียวดินน้ำมัน นะฮะเพื่อให้มันไปอบไปรมไปฆ่า แมลงที่อยู่ภายในต้นนั้น นะครับ มันจะได้ไม่แพร่ต่อไป แต่มันไม่ได้ทำร้ายเฉพาะชมพูพันทิพย์หรือมะม่วงนะครับ ประดู่ นะประดู่ก็ทำลายแล้วก็ โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างทุเรียน นะฮะแต่ทุเรียนเนี่ย ก็ต้องผมคิดว่าชาวสวนทุเรียนเขารู้ นะทุเรียนต้นใหญ่ๆหลายปีคนที่ปลูก ทุเรียนแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ค่อยได้ไปดูไปสร้างสวนไว้เนี่ย ท่านไปท่านต้องหมั่นสำรวจนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วลำต้นของต้นไม้นั้นต้องไม่ให้เปียกให้ชื้นแล้วก็ต้องไม่มีร่องรอยอะไรตัวอะไรมากัดมาแทะนะถ้าเห็นต้องรีบมุ่ง แก้ไขปัญหาทันทีนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ผมอาจจะผูกพันกับ ชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เยอะสักหน่อย นะเพราะว่าที่นี่เคยเป็นที่อยู่อาศัยพ่อนอนพักอยู่ในบ้านพัก แล้วก็เป็นที่ทำงานนะฮะ ก็แม้ปัจจุบันเกษียณมาแล้วผมก็มาอยู่หลังมหาวิทยาลัยคือรู้สึกชีวิตมัน ผูกพันอยู่ตรงนี้นะครับและเดี๋ยวนี้ตรงข้างมหาวิทยาลัยเนี่ย มันมีต้นยูคาลิปตัสที่เขาปลูกเป็นอุโมงค์สวยทีเดียวนะแล้วผมจะสาธยายให้ฟังต่อไป นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร